สวัสดีครับ ตัวนี้คือโคมไฟถนนโซลาร์เซลล์รุ่น แปดสิบ วัตต์ Modi Solar รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ โคมไฟตัวนี้สามารถปรับแสงไฟได้ สาม สีนะครับ มีแสงสีขาว แสงรวม และแสง warm นะครับ โคมไฟตัวนี้มีหลอด แอล อี ดี แบบ เอส เอ็ม ดี ทั้งหมด สามร้อยยี่สิบสี่ หลอดนะครับ แบตเตอรี่ในตัวนะครับ ใช้แบตลิเธียมฟอสเฟตความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ แผงโซลาร์เซลล์โมโนคริสตัลไลน์กำลัง สี่จุดห้า โวลต์ ห้าจุดห้า วัตต์ ใช้เวลาในการชาร์จพลังงานประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงแบตเตอรี่เต็ม กลางคืนโคมไฟตัวนี้สว่างได้นานประมาณ สิบสอง ชั่วโมง สว่างคงที่ไม่มีเซ็นเซอร์จับความเคลื่อนไหวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขาเหล็กยึดตัวโคมไฟนะครับ มีรีโมทควบคุมการทำงานให้ด้วยนะครับ วิธีการใช้งานรีโมทนะครับ ปุ่ม on off เปิดปิดการทำงานนะครับ สามเหลี่ยมบนล่างเพิ่มลดความสว่าง หก เค ปรับแสงขาว สี่ เค แสงผสม สาม เค แสง warm นะครับ ปุ่มตั้งเวลา สอง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง หก ชั่วโมง ให้โคมไฟทำงานหลังจากนั้นก็จะดับนะครับ น็อตและพุกใช้สำหรับยึดขาตัวโคมไฟนะครับ สำหรับวิธีการใช้งานครับ ก่อนการติดตั้งให้ลูกค้ากดปุ่มสีน้ำเงินหนึ่งครั้งเพื่อเป็นการเปิดการทำงาน ตัวนี้สามารถปรับแสงไฟที่ตัวโคมก็ได้นะครับ รุ่นนี้ปรับได้สามแสงครับ มีแสงขาว แสงผสม และแสง warm นะครับ กลางวันถ้าแผงโซลาร์เซลล์เขาชาร์จพลังงานหรือว่าโดนแสงแดดหลอดไฟเขาจะดับนะครับ ไฟแดงกระพริบคือไฟแสดงสถานะการชาร์จนะครับ เขาจะกระพริบแบบนี้ในตอนกลางวันที่ชาร์จพลังงานนะครับ ถ้ากลางคืนฟ้ามืดหรือว่าแผงโซลาร์เซลล์เขามืดนะครับ หลอดไฟก็จะติดเองอัตโนมัติ ตัวนี้ติดตั้งที่ความสูงไม่เกิน สี่ เมตรนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ สามารถกดสั่งซื้อที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ